แล้ววันนี้นะคะไมค์ก็อยู่กับนี่เลย Infinix Note 12 นะ หน้าจอ AMOLED หกจุดเจ็ด นิ้ว ใช้ชิปเซ็ตเป็น Helio G เก้าสิบหก นะคะ เล่นเกมได้แบบลื่นๆ แบตเตอรี่เนี่ยชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ มาในราคาสบายกระเป๋า ไม่ต้องมีเงินถึงหมื่นนะคะ ก็สามารถเล่นเกมได้นะ ครั้งนี้นะคะแบรนด์ Infinix นะ เป็นแบรนด์สมาร์ทโฟนที่เขาเน้นในการพัฒนาสมาร์ทโฟนสำหรับสาย gaming มากๆเลยนะ เขาได้ออกน้องใหม่นะคะ อย่าง Infinix Note 12 เครื่องนี้นั่นเองนะ ซึ่งหมายต้องบอกเลยว่าเขาเป็นสมาร์ทโฟนระดับกลางนะคะ แต่ว่าเขาให้สเปคมาเนี่ยค่อนข้างว้าวมากๆเลยนะ โดยเฉพาะหน้าจอนะคะที่เขาให้มาถึงเป็น AMOLED เลยนะ เมื่อเทียบกันแล้วในสมาร์ทโฟนระดับกลางเนี่ยถือว่าน้อยมากเลยที่จะได้มาเป็น AMOLED แบบนี้นะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยสาย gaming ก็ต้องรู้ดีนะคะ เรื่องที่เราต้อง concern กันเลยเวลาที่เราเล่นเกมเนี่ยก็คือในเรื่องของความร้อนนะ ซึ่งเครื่องนี้นะคะเขาก็ได้ออกแบบระบบระบายความร้อนนะเป็นแบบ graphene layer นะคะ ให้มาถึง สิบ layer เลยเขาก็เคลมเอาไว้นะคะว่าช่วยลดอุณหภูมิลงได้ถึง หก องศาเลยนะ แล้วทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นเกมต่อเนื่องได้แบบยาวๆลื่นๆเลยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่เราน่าจะต้องสนใจกันมากๆเลยก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองนะ ถ้าแบตเยอะเราก็จะเล่นได้ต่อเนื่องยาวนานใช่ไหมล่ะ เครื่องนี้นะคะให้แบตมาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์เลย และนอกจากนั้นเนี่ยยังชาร์จเร็วถึง สามสิบสาม วัตต์เลยนะ เขาเคลมเอาไว้เลยนะคะว่าชาร์จแค่ ห้า นาทีนะสามารถเล่นเกมต่อเนื่องได้อีกถึง สอง ชั่วโมงเลย เรียกได้ว่าเล่นได้ต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุดไม่ขัดใจเลย เสียบแป๊บนึงไปเข้าห้องน้ำกลับมาเล่นต่อได้เลยนะคะ อันนี้คือเลิศมากๆเลย แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลองทดสอบกันว่าการเล่นเกมต่อเนื่องยาวๆเนี่ยเครื่องจะไม่ร้อนจริงๆหรือเปล่านะคะ มาพูดถึงดีไซน์ของเครื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยออกมาให้เลือกทั้งหมด สอง สีด้วยกันได้แก่สี Snowfall แล้วก็สี Frost Black นั่นเองนะคะ ซึ่งก็อยู่ในมือไม้ตอนนี้เลยนะ ต้องบอกเลยว่าสี Frost Black เนี่ยเป็นสีที่สวยมากๆเลยนะคะ เขาไม่ใช่เป็นสีที่ดำสนิทนะ เป็นดำที่มีแอบมีความเหลือบสีน้ำเงินนะ คือถ้าไม้มองเผินๆมันก็จะเหมือนสีน้ำเงินที่เข้มมากๆเลยเข้มจนเกือบจะดำเลยนะคะ ให้ความรู้สึกที่มันดูแบบดูหล่อดูเท่มากๆเลยนะสำหรับเครื่องนี้นะคะ จับถือแล้วดูแบบทันสมัยดู modern แบบดูเกินราคามากๆเลย แล้วนอกจากนั้นเนี่ยในส่วนของพื้นผิวด้านหลังนะเขาก็จะมีลวดลายเห็นไหมคะ เล่นเส้นสายแบบนี้นะ ให้ความแบบรู้สึกแบบพลิ้วไหวเหมือนแบบสายน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเข้ากับตัวเครื่องมากๆเลย และนอกจากนั้นเนี่ยมีความเป็นพื้นผิวที่ค่อนข้างด้านนะคะทำให้เราจับถือไปแล้วเนี่ยไม่ค่อยเกิดรอยนิ้วมือเลย อันนี้ดีมากๆเลย ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเป็นสายที่ไม่ชอบใส่เคสนะคะ อยากจะโชว์ตัวเครื่องเนี่ย ก็คือบอกเลยว่าต้องถูกใจสิ่งนี้นะ เพราะว่าจับถือไปเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องลายนิ้วมือเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ในส่วนของดีไซน์ของโมดูลกล้องด้านบนเนี่ย อันนี้ถูกใจไม้มากๆเลย เพราะว่ามองเข้าไปครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่าแตกต่าง แล้วก็รู้สึกให้ถึงความ modern มากๆเลยสำหรับเครื่องนี้นะและในส่วนของความบางนะคะ ความบางอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด มิลลิเมตรเท่านั้นนะ ก็ถือว่าค่อนข้างบางเลยนะ ส่วนน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย แปดสิบห้า กรัมนะคะ ถือว่ามาตรฐานเลยก็ไม่ได้หนักอะไรนะคะ จับถือได้แบบถนัดมือมากๆเลย หรือว่าจะถือเล่นเกมนานๆเนี่ยก็จะไม่รู้สึกว่าแบบเอ้ยปวดข้อมือหรือหนักจนเกินไปเลยนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวมาพูดถึงหน้าจอสักนิดนึง นี่เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจมากๆสำหรับรุ่นนี้ เพราะว่าเขาให้หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ ไอ พี เอส เลยนะ ซึ่งมากับ Panel Super AMOLED นะคะ ความละเอียดเนี่ยได้ถึง Full เอช ดี Plus ไปเลยนะ คือเราสามารถรับชมคอนเทนต์หรือเล่นเกมได้แบบเต็มตามากๆ โดยที่ขอบดำๆด้านข้างของเขาเนี่ยก็ถือว่าทำมาได้บางมากๆอีกด้วยค่ะ ก็จะไม่ขัดตาเลยนะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงดีไซน์รอบตัวเครื่องกันต่อเลยดีกว่านะคะสำหรับในส่วนของหน้าจอก่อนเลยนะ ด้านบนตรงนี้นะคะ จะมีรอยแหว่งเป็นหยดน้ำอยู่เล็กน้อยนะคะ เป็นส่วนของกล้องหน้านั่นเองนะ และเหนือรอยแหว่งขึ้นมาเล็กน้อยตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของลำโพงนั่นเองนะ ซึ่งลำโพงตรงนี้เนี่ยเป็นทั้งลำโพงสนทนาแล้วก็เป็นลำโพงสำหรับเสียงในการรับชมคอนเทนต์ต่างๆอีกด้วยนะคะถัดมาด้านบนเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะไม่มีปุ่มใดๆเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างของตัวเครื่องเลยนะคะ ที่ด้านซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยจะมีในส่วนของช่องใส่ซิมนะคะ ที่เป็นแบบ Triple Slot นั่นเองนะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถใส่ซิมการ์ดได้ถึง สอง ซิมด้วยกันนะคะ แล้วก็เพิ่ม memory หน่วยความจำจากภายนอกเป็นแบบ Micro เอส ดี card เนี่ยเพิ่มได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งสูงสุดถึงสองเทราไบต์เลยนะ ก็คือจุใจมากๆเลยนะ ใส่เกมได้แบบแน่นๆเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นในส่วนของปุ่มเพิ่มลดเสียงนะคะ และถัดลงมาเล็กน้อยตรงนี้นะ คือดีไซน์ออกมาได้เนียนแนบกับตัวเครื่องมากๆเลย ก็คือในส่วนของปุ่ม power นั่นเองนะคะ ซึ่งปุ่ม power ตัวนี้เนี่ยเป็นสแกนลายนิ้วมือในตัวให้อีกด้วยนะ อันนี้ก็คือสะดวกมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านล่างเลยนะ ตรงนี้เลยนะคะจะเป็นในส่วนของช่องสำหรับเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า นั่นเองนะ แต่ตรงนี้เนี่ยไมค์แอบรู้สึกว่าในการเล่นบางเกมนะคะ การที่รูเสียบหูฟังอยู่ตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้มันมาชนกับมือเราได้นะคะ อันนี้ก็อาจจะต้องหาท่าเล่นให้มันแบบหลบเลี่ยงหูฟังกันสักนิดนึงเนาะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ค่อยใส่หูฟังอยู่แล้วเนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรค่ะ ถัดมาจากช่องเสียบหูฟังเนี่ยจะเป็นในส่วนของรูไมโครโฟนนะคะ แล้วก็เป็นช่องสำหรับเสียบชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C นะคะ และถัดมาก็เป็นในส่วนของลำโพงนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะ เด่นชัดที่สุดก็คือโมดูลกล้องนั่นเองนะ มีกล้องมาให้ทั้งหมด สาม เลนส์ด้วยกัน แล้วก็มาพร้อมกับไฟแฟลชถึง สี่ ดวงเลยค่ะ มาพูดถึงสเปคของเครื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับชิปเซตเลยนะ จะใช้เป็น MediaTek Helio จี เก้าหก นะ แล้วเขาก็มี จี พี ยู มาให้ด้วยนะคะ จะใช้เป็น Mali จี ห้าเจ็ด นั่นเองนะ ส่วนของระบบปฏิบัติการเนี่ยจะใช้เป็น เอ็กซ์ โอ เอส สิบจุดหก บนพื้นฐานของ Android สิบสอง แรมให้มาที่ แปด จิก ส่วน ROM เนี่ยเราสามารถเลือกได้ สอง รุ่นนะคะ ก็ได้แก่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก และ สองร้อยห้าสิบหก จิก นั่นเองนะ ซึ่งเราสามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้สูงสุดถึง สอง เทเลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยก็ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยนะ รองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์อีกด้วยค่ะ มาพูดถึงกล้องกันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของกล้องหลังเนี่ยจะมีกล้องหลักมาให้นะคะ ที่ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลไปเลยนะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเลนส์ depth นะคะ ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และลงมาตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของเลนส์ เอ ไอ นะ ที่จะมาช่วยในการถ่ายภาพ portrait เนี่ยให้สวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และในส่วนของกล้องหน้านะคะ กล้องหน้าความละเอียดจะอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงจุดเด่นต่างๆของโหมดการถ่ายภาพของเขากันบ้างดีกว่านะคะ อันแรกเลยนะต้องพูดถึงโหมดนี้เลยค่ะ เอ ไอ Cam นะคะ โหมดนี้เนี่ยเขาจะมีซอฟต์แวร์ เอ ไอ นะเข้ามาช่วยปรับแต่งภาพเนี่ยให้สวยงามโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ แค่กดถ่ายแค่คลิกเดียวเท่านั้นเองนะ ง่ายๆแค่นี้เลย โดยที่โหมดนี้เนี่ยเขาก็จะใช้กล้องความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลเป็นหลักนั่นเองค่ะ และอีกโหมดนะคะที่ต้องพูดถึงก็คือในส่วนของโหมดการถ่ายภาพเวลากลางคืนนั่นเองนะคะ ในโหมดนี้เนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของ เอ ไอ นะคะ เข้ามาช่วยปรับแต่งภาพเนี่ยให้สวยมากขึ้นนะ ภาพเนี่ยจะมีความสว่างมากขึ้น คมชัดมากขึ้นนะคะ แล้วก็ลด noise ในภาพให้ลดลงเนาะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยค่ะ ในส่วนของโหมดถ่ายภาพบุคคลนะคะ อันนี้เนี่ยการเบลอหลังเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะ เบลอได้เนียนนะคะ ตัดขอบได้ค่อนข้างสวยมากๆเลยนะ มาต่อกันที่กล้องหน้าเลยนะคะสำหรับกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลของเราเนี่ยเขาก็มี เอช ดี อาร์ Auto ให้มาด้วยนะ ก็จะปรับแต่งให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะคะ และนอกจากนั้นนะในส่วนของ Beauty นะคะ เราสามารถปรับแต่งได้อีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะปรับให้ผิวเนียนนะ เลือกระดับได้เลยนะคะ ว่าจะเอาเนียนแค่ไหนนะ อยากจะให้หน้าเล็กนะ อยากให้ตาโตทำได้หมดเลยค่ะ ซึ่งจากที่มายลองทดสอบดูแล้วนะคะ ภาพที่ได้จากสมาร์ทโฟนเครื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันนะ กับ rate ราคาเท่านี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างทำได้ดีเลยนะคะ นอกจากจะเล่นเกมได้แล้วเนี่ยเรื่องการถ่ายภาพเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆเลย สำหรับจุดเด่นแรกเลยนะคะ ที่มายเน้นย้ำมากๆเลยก็คือหน้าจอของเขานั่นเองนะ ที่ให้มาเป็นขนาดที่ใหญ่มากๆเลย หกจุดเจ็ด นิ้วแล้วก็ความละเอียดเนี่ย Full เอช ดี Plus เลยนะคะ อันนี้เป็นจุดเด่นที่สำคัญมากๆเลย แต่อีกหนึ่งจุดที่มายอาจจะยังไม่ได้พูดถึงก็คือในส่วนของลำโพงนั่นเองนะคะ ในเรื่องของเสียงเนี่ยเขาก็ทำได้ดีไม่แพ้กันนะคะ ใช้มาตรฐานเสียงเป็นแบบ ดี ซี ไอ พี สาม นะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยในส่วนของลำโพงนะเขายังใช้มาตรฐานเป็นแบบ ดี ที เอส นั่นเองนะ ซึ่งคุณเนี่ยสามารถปรับโทนเสียงนะคะ ได้ตามสไตล์ที่เราต้องการเลยค่ะ ก็เหมาะมากๆเลยนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายชอบรับชมคอนเทนต์หรือว่าสายเล่นเกมสาย gaming อย่างพวกเราเนี่ย ก็คือเหมาะมากจริงๆ เพราะได้ทั้งภาพและเสียงที่เต็มอรรถรสอย่างแน่นอนเลยค่ะ มาค่ะ จุดเด่นถัดมาเลยนะสำหรับสาย gaming เราก็ต้องคำนึงถึงชิปเซ็ตกันนั่นเองนะคะ เครื่องนี้เนี่ยใช้เป็น Helio G เก้าหก นะ ซึ่งเขามีสโลแกนเอาไว้นะคะว่าเป็น Ultra Gaming Processor นั่นเองนะคะ สามารถประมวลผลการเล่นเกมได้อย่างลื่นไหลเลย มีการจัดการทรัพยากรที่ดีนั่นเองนะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลอง test กันเลยค่ะ ว่าเขาจะเจ๋งสักแค่ไหนนะ เดี๋ยวมายจะเลือกเป็นเกม Ni no Kuni Cross Worlds นั่นเองนะกำลังฮิตมากๆเลยในตอนนี้นะคะ และเขาก็เป็นเกมที่ใช้กราฟิกสูงมากๆเลยนะ แถมจากการที่มายทดสอบมานะคะ ในตัวท็อปหลายๆเครื่องเลยนะ ต้องบอกเลยว่าแอบร้อนเร็วมากๆเลยนะ จะมาลองดูกันค่ะว่าระบบระบายความร้อนของเครื่องนี้เนี่ยจะเอาอยู่ไหม ในส่วนของกราฟิกหน้าจอนะคะเนี่ยมายจะให้ดูเลยคือ map เนี้ยเป็น map ที่คนจะมาฟาร์มตัวละครกัน แล้วก็จะใช้ skill เยอะมาก เห็นไหม skill ออกกันรัวๆเลยนะ แต่ว่าไปเดินผ่านก็คือไม่มีปัญหาเลย อ่ะไปเนี่ยเห็นไหม ลื่นๆ ไม่มีกระตุกนะคะ ไม่มีสะดุดเนี่ย แอบมาใช้ skill ของเขาบ้างเนี่ย ลองปล่อย ปึ้ง เห็นไหม ถือว่าสบายๆเลยนะคะ หลังจากที่มายเล่นมาสักพักหนึ่งนะคะ ตอนนี้ความร้อนเนี่ยเรื่องความร้อนถือว่าทำได้ดีมากเลย เพราะว่ามันแค่แบบเหมือนอุ่นขึ้นมานิดๆ แต่ยังไม่ถึงกับร้อน คือเรายังสามารถจับเขาได้โดยที่เรายังแบบทนได้ มันแค่อุ่นๆอะ เหมือนน้องกำลังแบบอุ่นๆขึ้นมานิดนึงนะคะ ถือว่าทำได้ดีเลยนะ เพราะปกติถ้าเล่นมาประมาณนี้เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเริ่มร้อนแหละ เริ่มร้อนแบบว่าต้องจับระวังระวังแล้ว อันนี้ยังอุ่นๆอยู่นะ เออ เรื่องระบายความร้อนถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวมาสรุปรวมกันดีกว่านะคะ หลังจากที่เล่นเกมนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะ ก็บอกเลยว่าเครื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดใครชอบเล่นเกมกราฟิกประมาณนี้นะ ทำได้แบบสบายๆเลย เพราะอันนี้มาก็ตั้งค่าสูงสุดของเกมแล้วนะคะ เขาก็รันได้แบบไม่มีกระตุกเลยนะ ลื่นๆไม่มีหน่วงเลยนะคะ เนี่ย skill ก็คือออกได้รัวๆ ต่อให้เราอยู่ที่ map ที่แบบมีคนเยอะมากแบบนี้นะ เห็นไหม เนี่ยคนใช้ skill เต็มไปหมดเลยนะ มันก็ยังไม่กระตุกนะคะ ก็คือสบายๆมากๆเลยนะอันนี้แล้วในเรื่องของเสียงนะคะ ก็คือชัดนะ ดีมากๆเลยนะคะ เสียงดัง โอเค ภาพสวยนะ ภาพคมชัดนะคะ แล้วก็เรื่องของความร้อนเนี่ย ถือว่าทำได้ดีมากๆเลย ทำได้ดีเกินคาดเลย เพราะเล่นมาขนาดนี้เนี่ย ยังอยู่ในระดับแค่อุ่นๆนะทุกคน คือแบบ สบายๆมากๆเลยนะคะ อย่างนี้แสดงว่าเล่นได้แบบยาวๆอยู่นะ เพราะปกติเกมนี้เนี่ยคือทำเครื่องร้อนเร็วมากๆจริงๆนะคะ เปิดแบบแป๊บๆหนึ่งอะ ส่วนใหญ่ไมค์ก็จะปล่อยให้มันกลายเป็นบอท แล้วไมค์ก็พักเครื่องให้หายร้อนก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยกลับมาเล่นต่อ แต่อันนี้เนี่ยคือไมค์แบบเปิดเลยเพื่อจะทดสอบนะ มาสักพักแล้วเนี่ยก็ยังแบบสบายๆเลย ถ้าใครแบบเล่นเกมนี้อยู่แล้วน่าจะพอรู้นะคะ ก็ไปลองทดสอบกันได้เลยว่าเขาร้อนช้าจริงๆนะเครื่องนี้ และจากทั้งหมดที่พูดมานี้นะคะ หลายคนก็คงอยากจะรู้ราคากันแล้วใช่ไหมล่ะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขามีให้เลือกทั้งหมด สอง สีนะ แล้วก็ยังให้เลือกได้อีก สอง โมเดลด้วยนะคะ ซึ่งโมเดลแรกเลยนะ จะเป็น แรม แปด จิกนะคะ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก มาในราคา ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ และอีกหนึ่งโมเดลนะ ก็คือ แรม แปด จิกนะคะ รอม สองร้อยห้าสิบหก จิกนะ ราคาจะขยับขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ เป็น หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะ ถือว่าพอรู้ราคาแล้วเนี่ยไม่ว้าวมากๆเลยนะกับสเปคของเขานะ ไม่รู้สึกว่าถ้าเทียบกันใน rate ราคาเท่านี้นะ เครื่องนี้เนี่ยถือว่าคุ้มมากๆเลย เพราะหน้าจอเนี่ยก็ให้เป็น AMOLED เลยนะ ด้วยราคาเท่านี้เองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม Memory Card ก็เพิ่มได้มากถึง สอง เทเลยนะ ซึ่งเหมาะมากๆเลยสำหรับสายเล่นเกม เพราะว่าเกมเนี่ยกินความจุของเครื่องมากๆ แรมก็ให้ แปด จิกนะทุกคนก็คือถือว่าเพียงพอมากๆเลยนะคะ คุ้มค่ามากๆ ดีไซน์เองก็สวยด้วยนะคะ เอาเป็นว่าเครื่องนี้เนี่ยมายรู้สึกว่าเหมาะมากๆเลยที่จะซื้อเป็นเครื่องรองก็ได้ หรือจะซื้อเป็นเครื่องหลักให้กับลูกๆเอาไว้เล่นเกมเนี่ยก็เหมาะมากๆเลยนะคะ และถ้าเกิดว่าถูกใจคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ มาคอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้นะ อยากจะดูรุ่นไหนหรืออะไรเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกพวกเราเอาไว้ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่กด subscribe เนี่ยก็ฝากกดกันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆก็จะได้แจ้งเตือนทันทีเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะ ก็ไว้มาพบกับไมค์ใหม่นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย